อยๆสิค่อยๆยังเดินไม่ถึงห้องเลยอ้วนเอ้ย อืม อืม ค่อยๆ อืม โอ้ นี่ไง ไหวปะลูก ไหวไหมครับผม จุ่มเลย อย่าให้ติมเปียกนะใช่ไหม <laughs> ไหวเปล่ากะปีไหวไหมครับหืม อดทนไว้นะลูก